เริ่มเลย
เรา
เริ่มเลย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 
ใจ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วพี่ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
ไม่รีบ
อยากให้คนดูรู้ว่าเราไม่โม้ไงเข้าใจปะ
ไม่ ไม่โม้
พูดดังๆหน่อยไม่ได้เย็น
ตา ไม่โม้ไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยพูดเย็นชาจังวะ เป็นไงเป็นไงดูชุดพี่ป่ะนี่น่ารักไงชุดพี่ โอ้โหเข้ามานี่หลังมึงก็มีของดีเลยว่ะเฮ้ย ยังไม่ต้องหาไหนเลยเนี่ย โอเค คุณสมบัติแรกผ่านนะเฮีย
อืม
ไม่เอาเหมือนตาก่อนนะเฮีย จ่าตาให้หมายเลย
แป๊บนึง
โอเค พิธี
มันคันหูว่ะ
เดี๋ยวคันหูเลย
ไม่ได้คันข้างในคันอยู่ตรงใบหูเนี่ย
ลงไปหูไปหูโอเคโอเค
เหงื่อมันเยอะทำอะไร
ทำ
อัดคลิปอยู่ป่ะ
ไม่ได้อัดพี่เราพี่อัดไปแล้ว
แต่ไม่อัด ไม่อัดนะอันเนี้ย พี่ตัดเป็นเนี่ยช็อตคิวได้เลยนะเว้ยจริงเพราะทุกรอบเราก็คิวทุกรอบไปแล้วป่ะ
ไม่อัดหรอก เออน่า
เออ
เชื่อใจพี่ดิ
อัดที่อัดเลยเป็นช็อตคิวไป
เออน่ามึงเชื่อใจพี่ดิ แค่นี้มันก็ช็อตแค่นี้ก็ช็อตเด็ดนักกีฬาแล้วเฮีย
มางั้นกูอัดเอง
อัดเดอัดเลยอัดเลยอัดเป็นเลย อัดเลยอัดเลย
อยู่ไหนวะ
จะได้เห็นชุดอันน่ารักของพี่ด้วยเนี่ยมึงดูดิน่ารักปะล่ะน่ารักปะล่ะเนี่ยนะ
โปรแกรมอยู่ ชุดเชียมากเฮีย
น้องหมานี่น้องหมาอยู่ข้างคุณเมดไง เออ น้องหมาอยู่ข้างคุณเมด หน้ากูปกติก็ลอยแล้วนะเออยืนหน้าอยู่แล้วแหละ แต่ถ้ามองดีๆนี่กูเหมือนโรคจิตดีๆเลยเนี่ย ไอ้นี่กูรู้ตัวเองอะเนี่ย ไม่นะ แล้วมีคนอื่นสิเบลเราต้องหาเฮ้ยนั่นใช่ปะวะ
เราต้องหานะ
ยิงไปแล้วมอบเลย
แป๊บนึง
โอ้โห
รู้สึกอัด แป๊บนึงกระตุก
อันนี้เห็นชัดมากเลยนะเนี่ย
กระตุกบอก
เฮ้ยคนเยอะจังวะ
กระตุก ที่เห็นชัดนี่คืออะไรกระตุกใช่ไหม
เออใช่กระตุกกระตุกกระตุกเออน่ะถูกละ เงย
เออนี่ก็กระตุกยังเห็นได้ชัด
เล่นสองตาตะกี้นี้ไม่เจอเลยนี่มาเจอ 4-5 คนเลยเหรอวะโอ้สุดยอดว่ะเฮีย งงละสิกูหมายถึงอะไรไปรู้เลยเฮียมึงอะ ไปรู้เลยฮะเบล
มันอีกกี่วินับกูจะไม่อัดไม่ทันหรอ
อีก8 วิไปทานแล้วทานแล้วไปอัดเกมเลย
เฮ้ยแต่ครับ
ไป โอ้ดูชุดน้องหมาพี่สิ
เยี่ยมมาก
ไอ้เหี้ยเราก็ยังประกบกันเหมือนเดิมเนี่ย แซนด์วิชไหมลูกเอ้ยอร่อยนะ หรือจะแลกตะซอย5 บาทโอ้โหกลาง ปินทราลมบอกเลยเว้ยแต่ตอนนี้ข้างล่างพี่เนี่ยโคตรเย็นเลย
เย็นมาก
เย็นมากเลยข้างล่างพี่ <laughs> เฮ้ยเบลลองกด WS รัวๆดิ
เป็นเพียอะไร
อย่าไปรู้เลย
แล้วนึงนะผมกันนะ
เนี่ยชุดเนี้ยสำหรับอยู่หิมะโดยเฉพาะเลยเว้ย อุ้ยเจอปืน พี่ไม่เน้นปืนนี้อีกแล้ว เจอ P90 บอกด้วยเนาะ
มา
เจอสไนเจอ P90 บอกด้วยเนาะ
จัดไป
ไหนดูซิบ้านนี้มีอะไร นี่มึงมาพี่ลงมาเกลือปะเนี่ย
แป๊บนึงนะขอปิด action ก่อน
พันที่เกลือที่ไหน
ไอ้เหี้ยคนนี้
เอ้ยระวัง มันมาอย่างนี้ทีไรมันตายวงทุกทีเราต้องระวังตูดระวังตัวด้วยนะเว้ย จงเตรียมตัวเตรียมใจ
จำตูด
ใช่ แล้วจะเตรียมไว้ทำไมตูดอะ What do you mean?
ก็ เวลามันวิ่งไงเราต้อง ถ้าเราวิ่งไม่ดีเนี่ยตูดเราหักไปเราต้องเตรียมตูดไว้
มันไม่เกี่ยวกับตูดเลยเฮ้ยอ้าวเฮีย
อย่าใส่ใจมันคือการแท้
โอเค โอเคพี่จะไม่ใส่หมวกนะถ้าพี่โดนใส่หัวลงแล้วล่วงง่ายๆนี่ไม่ต้องถามนะเว้ย เจอหมวกสามไม่ใส่เฮียใส่แล้วน่ารังเกียจอะพี่มี
ทำไมถึง
ตัวพี่มีแต่กล้ามอันนี้อะไรเนี่ย
ในบวกสาม
มี Mauser sniper ด้วย
ฮะ Mauser sniper
ใช่
sniper ไม้ปะ
ใช่ใช่
เฮ้ย mark ไว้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 เลย
อาจัดไป
mark ไว้เลย
เอ๊ะ
mark ไว้เลย
<laughs>
เฮ้ยพี่ เก็บกระสุนมาให้หน่อยผมก็เจอเหมือนกัน
ใช่อ่ะ
ผมเจอละ sniper ไม้
กระสุนก็อยู่ตรงนั้นแหละยัง
โอ้
mark ไว้เหมือนเดิมแหละไปเอาได้
กูเกลียดเสียงสะพายเฮีย เหมือนพี่แบบพี่ไม่เต็มใจพูดเหมือนแบบเขาจ่ายค่าตัวพี่ไม่ครบP90
มีละมีละมีละพี่มีละ
ปอกเก็บเสียงด้วยนะพี่
ไม่เอาเก็บเสียงน้ำเบ็ดรถไอ้เหี้ย
อ้าวพี่
คนจริงไม่ใช้ you know
ใช้
เออก็ใช้คนเดียวไปเหี้ยพี่โอเคอยู่แล้ว
เจอปืนอะไรที่ไม่ที่ เจอปืน ไรเฟิลอันอื่นไหมพี่
ไม่นะก็ไม่ส่วนมากก็จะเป็นพวกปืนแบบว่าที่แกก็น่าจะมีอยู่แล้วอะอย่างพวก ปืน snipe อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าไม่ใช่ snipe ที่แกน่าจะสนใจแน่นอนอะ you know you know
อ่า you know I know
เออรู้ไว้หัวใจรักจริง เนี่ยใส่หมวกแล้วน่าเกลียดไอ้เหี้ยถอดเลย นี่กลับมาน่ารักฟุ้งฟิ้งเหมือนเดิม
เอ้ย
โอ้เป็นโรคเหี้ยอะไรไม่รู้เจอหมวกทีไรใส่ทุกทีเลย
เอ้ยมันให้ไอ้นี่เยอะว่ะ
ชักเด็ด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 แบบเด็ดดวงเลยอ่ะมันไม่ได้มีตลอดนะเว้ย เฮ้ย รีบเปิดรีบเปิด
ใช่มันไม่ได้มีตลอด
เหมือน อารมณ์เหมือนจะดูหนังอ่ะแต่ว่ากลัวคนในบ้านอยู่อะไรเงี้ยเออ ต้องรีบปล่อยเราต้องรีบเปิดก่อนคนในบ้านจะมา เฮ้ยเจอรถด้วยว่ะ
อืม
เตี้ยงโอเค พี่เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงชอบเข้าทางหน้าต่างกัน แบบออกทางหน้าต่างอะไรเงี้ย
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วใช่ไหม
ใช่เข้าใจแล้วเสียงมันไพเราะมากเลยนะเว้ย เพราะพริ้งเลย
โคตรโคตร โคตรไพเราะ
ให้แบ็คพิงมาร้องนี่ยังไม่ได้ขนาดนี้แน่นะ
โคตรไพเราะ เพราะจริง
ใช่เพราะพริ้งเลย
ออกทางไหนวะเนี่ย
แต่เราก็ไม่ได้โชคร้ายสักทีเดียวใช่ปะล่ะถึงมันไม่ได้ให้อะไรเรามาเลยอะ ตอนเนี้ยพี่ว่าเราเข้าวงดีกว่า
เอ้ย ว่าเลิกอัด ผมเลิกอัดแล้วนะแม่งแหลกแหลกมาก
นี่
แหลกเกินอ่ะ
ไม่โหฉากเด็ดดวงเราจะไม่มีไงโถ
พี่ต้องอัด งั้นพี่ก็อัด
ไม่เอาอัดไม่เป็นเฮีย
นี่
แต่ถ้าอัดโถนี่อัดเป็นอัดได้ทุกครั้งด้วยสนใจปะล่ะ
ป่วย
สนใจปะล่ะพูดแค่นี้แหละสนใจเปล่า
ผมเป็นเด็กเปรตไอ้เหี้ย
ไม่นะเขาไม่ใช่อุ้ยเฮีย มึงอย่ายิงดิ
ฮะ
มึง
ทำไม
ตลกแดกแล้วล่ะลูกเอ้ย แล้วกูก็ขึ้นลงลงอ่ะดี กด F มึงขับนะ
มึงต้องกด มึงต้องกด G
เออนี่
กดนะ
น้องหมาถือปืน เย่ เย่ เย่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  ทำอะไรลูก
มาร์คมาร์คมาร์ค
รัดเข็มขัดให้แน่นเราจะไปกันแล้ว
ขับตามถนนเท่านั้นนะ จะไม่ขับฝ่าดงป่า
บ้าน่ะมึงจะ มีมารยาทขับขี่อะไรตอนนี้เบล กูว่าถ้าถึงวงก็คงจะแบบน้ำมันหมดพอดีเฮีย
กระสุนใช้กระสุนเลยนะกระสุนปืนเนี่ย
ฮะ
ใช้กระสุนปืนนะถ้าหมดอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
เออ
เฮีย ทำไมมึงไม่บอกกูเร็วกว่านี้ ไอ้กูก็ยิงไปดิเอ็ดแค่
มึงไม่สังเกตอะเวลาคนอื่นเล่นเขาจะไม่ยิงมัวกัน
เขวกูนึกว่าปืนนึกว่ากระสุนมาจากไอ้นี่ตัวรถเองถูกอะไรวะ
บ้าบอก
เอ๊ะแถวนี้กูเดจาวูแปลกว่ะเบล
ก็
ไม่
ที่เรามาเอารถแล้วเรา mark รถไว้ไงแต่เราก็ไม่ได้เอา
อ๋อ จะจมหมาด
รอบนี้ยังไม่ได้ยิงคนเลย
ใช่ก็โหเรามาลงไหนอะ ถ้าเห็นคนนี้มึงก็จะดวงดีกันไปแล้วล่ะไอ้เหี้ยไม่งั้นก็แม่งก็โง่มาเองล่ะจริงๆ
อาจจะเจอบอทนะ
เป็นไปได้เป็นไปได้ แม่งเอ้ยโอ้โห พูดถึงแล้วเจอเลยพูดยังไม่ทันขาดคำ นั่นนะ
ตอนนี้แหละ
อ่ะชนแล้วเหรอ
ดูอะไร
ไปอะ เอ๊ะ
หนูไม่ได้เข้าห้องน้ำหนูเข้า
ทำไมเก่งจริงอย่ามาซ่ากับพวกพี่น้อง
คงไม่ใช่หนูหรอก
อุ้ย
เดี๋ยวละ
อุ้ย ใครดิใครดิ อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
ถูแล้ว นอก
สัตว์เอ้ย
ถู อ๋อไม่ได้ถูข้างนอก
เอาสักกูเสียวตูดเลยเฮีย ดีนะเอายามมาด้วยเนี่ยโถ่
ขาไปไหนอะ ขาไปไหนขาไปไหน ขาไปไหน
อย่าขยับเลยจะดีกว่าไอ้น้องอยู่นิ่งๆเฮีย
เออ ถ้าจะยิงอะพวกมึงต้องแม่นกว่านะถ้าจะยิงกูอะกูบอกเลย
ครับ เอาง่ายต้องเอาให้เราล้มแต่ถ้าเราไม่ล้มมึงจะล้มเองเฮีย
มึงก็ล้มเออถ้ากูไม่ล้มมึงล้ม
เออยูโน่
กอสองพี่เอาไปเลย
เฮ้ยเอาดิเอาดิ จับแมวครับติดดวง
พี่เล่น AK จะดีกว่านะ อีกกระบอกอะเล่น
ฮะ
AK ดีกว่าเพราะกระสุนเยอะนะ AK
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เดี๋ยวมีแฮงกระสุนกันใช่ไหม
ใช่พี่ไม่
เพราะไงเราก็ไม่ได้ใช้เยอะกันอยู่แล้วกระสุนเหลือง
ใช่
ความส่วนมากแม่งจะน็อกก่อนกระสุนอยู่จะหมดแม็ก นั่นคือความจริงเนี่ย
เฮ้ย มึงระยะไกลไงเออ แบบโป้งเดียวนี่คือต้องรู้เรื่องเว้ยมันต้องลงไปคุกหน้ากับพื้นอะลงไปคุกกับดินอะแบบว่าเหมือนคนเหนื่อยแล้วเอ้ยขอพักแป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆเว้ยเบลลัดสไนไม่เกิน2 นัด ถ้ามันไม่นิ่งอ่ะไม่เกิน2 นัดแต่ถ้ามันนิ่งอ่ะนัดเดียวรู้เรื่อง
สองนัดนี่คือมันล่วงหรือเราล่วงมันล่วงใช่ไหม
มันเรื่อง
โอเคมันโอเค
ถ้ากูลั่น
กระเป๋าไม่เพียงพอแกก็ทิ้งไอ้หนังสือนั่นออกไปดิเก็บไว้ทำไมอะ
หนังสืออะไร
หนังสืออะ หนังสือไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
ไม่มีไอ้สัตว์ อย่ามาใส่ร้ายกูไม่มี
แบ่งมาให้พี่ก็ได้ เรากันเองอยู่แล้วไปอาย
ไม่มีเหี้ย
มึงมีมากกว่า3 เล่มด้วย
ไอ้กูมาจากไหน
มาเป็นพจนานุกรมเลยเฮีย
กู หาปืนไรเฟิลไล่เหี้ย
โอเคโอเคโอเค ไม่แบ่งก็บอกแค่นั้นเอง โธ่
เคยตายไหมสัตว์
ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดที่หนึ่งมาสี่ตาแล้วอ่ะ
เอ้ยสาม
สามเหรออันนี้ตาที่สี่ฮะ
เอ อมีอะไรเสไปเข้าวงไอ้เหี้ย พูดมากไอ้สัตว์วงมาแล้วไอ้เหี้ย
โม้มากไงโอเคโอเควิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ยยังไม่มาไอ้เหี้ย23 วิโอ้เดินชิว
มึงจะชิวเกินไปละเฮ้ยมันเดินไงวะสอนหน่อยดิ
control ไง
อ๋อแล้วไปปืนกดแล้ววะเก็บปืน
X X
เอ็ก
แล้วกด control
ชมนกชมกะไอ้ชมนก ชมนกชมกาวเฮ้ยโอ้โห ไม่มีกาไม่มีนกหรอกเฮีย
มีเอฟเฟกต์ระเบิดข้างหลัง
ตู้ ระเบิดของจริงเลยตู้
แต่วงแดงนั้นไม่เอานะวงแดงไม่เอา วงแดงไม่เราไม่เล่นด้วย
เรื่องนี้เบลจะไม่ยุ่ง
2 คิวแล้ววะ
พี่ยังไม่ได้คิวเลยอ่ะ
ไม่ได้คิว รอบนี้เราน่าจะได้คิวน้อยกว่าเดิมวะ ผมไม่ค่อยเจอเลยนะ
มันยังไม่ถึงช่วงแบบว่าฉากหลังๆอะแบบว่าจนแบบวงมันบีบมากๆแล้วคนมันยังเยอะอยู่อะไอ้นั่นแหละมึงมันแน่นอน
แต่ตอนนี้ กูอยาก ไปข้างหน้ามีกล่อง ขอ MC หรือ F16 ก็ได้ตอนนี้
มีคนตายเหรอวะ
กูไม่อยากใช้ปืนที่ไม่มี skin
อ๋อเออ
มันขัดอ่ะ กูซื้อ skin มาทำไมถ้ากูไม่ได้ใช้ถูกไหมล่ะ
กี่วันกี่วัน
อย่างน้อยเนี่ยได้ละ
ไม่ใช่ดิเราจอดไว้ไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่มันไม่ใช่รถเราเบล
ไม่ใช่นะ โอ้เราจอดไว้ช่างแม่ง
พี่ว่าแกหลอนแล้วไหลงั้นอะ
ไม่มันรถเหมือนรถเราไงเฮ้ยแต่กูว่ามันแปลกๆนะ
ถ้ามัน ก็คือมันก็คือรถมันก็คือรถที่เราเคยใช้เออ ไอ้นี่กูเปลี่ยนกับกันอะ ไม่ไม่ ไม่นี่กูใส่อะไรไปอ๋อใส่หมวก โอเค นี่วงอีกแล้วเหรอปาเบปะนั่งรถเถอะ
ไม่นั่งอ่ะไอ้เหี้ยเดินไอ้เหี้ยกูชิว
แล้วแต่ ตายวงก็นั่นแหละไอ้เหี้ย
มึงดูวงด้วยพี่อยู่แค่เนี้ย
เออว่ะ แม่งเอาอีกระจอกเลยเนี่ยมันต้องแบบนี้แหละเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็เจอเบล47คนกับวงกระจิตเดียวไอ้เหี้ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดมาก
ไม่ได้คิดมากเลยกูคิดว่ามันต้องมีหมาวิ่งมาให้กูวิ่งมาให้กูยิง
ไม่ต้องวิ่งหรอกเดี๋ยวมันก็หอนมาให้มึงได้ยินเองล่ะจริงๆ
ไอพวกทำปืนลั่นแต่ตัวดีเลย และไอพวกที่ยิงแล้วยิงไม่โดนไอ้นั่นแหละตัวดีเหมือนกัน
เบลมีคนอยู่มีคนอยู่ตรงไอ้ตรงข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยบันไดอะบันไดแถวบันไดอะ
เนี่ย
ไอ้ตรงที่มันเป็นบันไดอะ
อ๋อ
เออน่ะเห็นนะเห็นนะ โหโคตรไกลอะได้ปะเบลถึงปะ อ้าวล้มแล้ว
มีคนอื่นยิงแทรก
ล้มวะล้มยังล้มยัง
คนอื่นยิงแทรกคนอื่นยิงแทรก
พี่ว่าดิงมันโดนอยู่นะ
มีคนยิงแทรกเมื่อกี้
เขีย
เดี๋ยวเก็บเงิน
เดี๋ยวเก็บมาได้เก็บมาได้เดี๋ยวพี่อ้อมอีกฝั่งอีก หน่อยแน่หน่อยแน่มันอาจมาหลบกระสุนพวกกูเหรอ เยี่ยม
มันมีฝั่งยิงมาอยู่ พอเมื่อกี้ที่สองเห็นชัดเลย ก็โดนอีกฝั่งยิงมา
มีหมวกก็สองไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่อยู่แล้ว เอายามา เยี่ยม
เอาเบอร์หนึ่งไม่ใส่
กระสุนมาเยี่ยม แค่นี้แหละ
เอาไปเลยไปเลย ไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะ
น่าจะแถวแถวนู้นนะแถวนู้น
เดี๋ยวเราจะที่หนึ่งอีกแล้วเหรอไม่เอานะโถแต่ต้องมีความท้าทายนะเบล โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สาไทยเจอละ หลังเนินเนี่ย
จัดการเอง
ไหนวะ
อ๋ออยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โห มึงเล็กร่างเรียวเหรอฮะมึงเล็กร่างเรียวเหรอ ไอ้เหี้ยไม่เจอเลยเนี่ย
ไม่เจอไม่เจอจริงๆ
แม่งนี่กูไม่เจอหรือกูตาบอดเนี่ย
ไม่บอดนะไอ้เหี้ยกูว่ากูมองดีเลย มันเนียนมันเนียนจริงวะ อันนี้ยอมรับเลย
ร่างเล็กๆร่างเล็กไงร่างเล็กไงตัวเพียวๆหน่อย
แต่เพียวก็ไม่ใช่ว่าหลอดนะ
นั่นเห็นได้เห็นนะเอาดิ
อย่าลั่นอย่าลั่น ดูด้วย ขึ้นนะครับสกาโกลเด้นดากอน ขึ้นนะครับ
โอเดนดากอน
โอเป้สามมาแล้วครับ
กูไม่เอาหมวกทิ้งหมวก
แป๊บนึง คูณ8เก็บไปก่อน ปืนไรเฟิล
ถึงหน้ามัสไทม์
มาแล้วพี่
มานี่หมายถึงอะไร อ๋อ
ดูที่มือสิ
สกิน ปล่อยพี่ข้ามั่งก็ได้ พี่ขอ
เจอละ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ขอระยะนี้พี่ขอเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไกลว่ะ
เดินโยกเดินโยก
หลบก่อนก็ได้ไม่งั้นก็รอให้มันยิงหน่อยเดี๋ยวพี่จัดการเอง นี่กูเพิ่งแดกเลือดไปเองนะเนี่ยนี่เพิ่งแดกไปเองนะ เอาอีกแล้วเหรอ
แอบเลย ยาซ่า
อย่ามาตลกกับกูไอ้สัตว์ มันมีอีกตัวปะหรือว่ามีแค่นี้
โดนละข้างหลัง
ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่
ใกล้ใกล้ไม่ไกลอ่ะ ไกลอยู่พอตัว พอตัวไกลอยู่
เอามาล่ะถามแค่นั้นแหละเอามาล่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอปั๊ม
โอเค
ยิงมาให้มันยิงมามันยิงมา พอกูรู้จุด
ให้มันยิงก็ตายดิ
พอกูรู้จุดมึงละไอ้สัส
โหโห
เพราะกูก็รู้จุดมึงเช่นกัน นั่นนะมันวิ่งขึ้นไปแล้วมันวิ่งขึ้นไปแล้ว
อะไรวะ เฮ้ย กูจะโชว์เทพไม่ได้หรือไงวะ ไหน พี่ขอ เรียบร้อย
ยิงซ้อนกับกูด้วยนะมึง
เรียบร้อย พี่เขาเรียกว่าต้องขอคิวมั่งเอ้ยถึงมึงจะเทพทูก็จริงแต่ต้องให้ ตัวสำรองหรือตัวประกอบหรือตัวเอกคนอื่นมันได้มั่งเอ้ยเข้าใจว่าเบลกินโน
สวัสดีครับจะเอาไปจี้
เออยอมกันหน่อย
ไม่ได้ ให้อ่ะให้ได้เฮ้ย
หยวนหยวนหยวน
ไม่ได้อะไรหรอกแต่เมื่อกี้มีตัวยิงแทรกนะ
ยังอยู่อีกเหรอไอคนละคนปะ
คนละคนละคนละคน คนละคนมีตัวยิงแทรกมาเมื่อกี้ แต่ไม่รู้อยู่ทิศไหนนะ
อีก6ตัวเบลอีก6ตัว น่าจะมีส่วนหนึ่งตายวงคิดไปเลย 2-3 คนตายวงก็แสดงว่าเหลืออีกไม่กี่คน
ไม่ตายวงอ่ะโดนสกายิงแล้วนะ
เอาจริงมันทีมันคงมันตายวงไม่ก็แบบว่าโดนฆ่าไม่งั้นก็ฆ่ากันเอง
เอ้ยมีคนเทรด rocket launcher ให้กูเจอละ
ฆ่าได้ไหม
เสียเซียนโดนหัวแตก
โอ้ โอ้ ตีตาติดไว้ วันนี้นี่มันวันอะไรวะเบลฮะวันนี้มันอะไรเนี่ย นะ
M16 ถ้าดีดขึ้นดีๆดีดตรงก็หัวแตกอ่ะ แล้วพี่อยู่ในระยะพอดีเลยนะ
ไอ้เหี้ย เจ๋งจริงนะเนี่ยสุดจัดประหลัดบอก
แพลตินัมละ
ขนาดประหลัดลาออก
ยังบอกว่าสุดจัด
ไอ้เหี้ย
สุดๆอ่ะบอกเลย
ของแท้แน่นอนรับประกันเลยเฮ้ย
เราแบบใครเพิ่มเพื่อนกู